โอเคครับ วันนี้จะเป็น deck profile ของ Krysrain ครับ วันนี้ก็ มาพร้อมร่างใหม่เนาะนะครับ ก็จากที่เล่นมาก็โอเคนะ แต่ว่าติดอย่างหนึ่ง <laughs> ตอนที่เล่นแรกๆบิดโคตรเลย หา Krysrain ไม่ใช่หา Krysrain หาฟอนเซตกับยูกะบ้างไม่เจอบ้างเนาะ ก็แบบพอไม่เจอปุ๊บหวานเจี๊ยบ ไม่มีตัวโยนพลังนะฮะ โยน rear ไปก็ van ก็จะแสนจะเบาเนาะนะครับ ถ้าเกิดมันหลุดขึ้นมานะ แต่ก็พอมาเปลี่ยน list ไปเรื่อยก็โอเคโอเคขึ้นนะครับ ก็ วันนี้ก็ จะมาพร้อมไลน์เก่าที่เราเคยใช้กันเมื่อก่อนเนาะ0 1ครับ2 3ก็0เนี่ยเริ่มหลังจั่ว1เนาะชิสคุนะครับ ลืมเครป1บอกว่าเวลา ride ลงมาเนาะสามารถ ชุบตัวเกรด1ลงไปได้ตัวหนึ่งจากหลุม ซึ่งสามารถชุบเป็นเกรด1หรือว่าเป็น trigger ก็ได้ขึ้นมาได้เนาะ ซึ่งตัวเกรด2ก็โดนเกรด3 Mermaid ride ทับ เทคคล้ายๆเซตหน้าจากเปิด7เป็นเปิด5นะครับหยิบเกรด2หรือสูงกว่าครับขึ้นมือได้นะครับ ต่อมา Krysrain ครับ บอกว่า CB1 ครับชี้บอร์ดกี่ตัวก็ได้นะครับถ้าเกิดทั้งหมดนั้นชื่อต่างกัน4ตัวได้2เทค5ตัวได้3เทคครับ ซึ่งเทคมีตามนี้เทคแรกครับจั่ว1 Energy Charge 3ครับ ต่อมาชี้คนหนึ่งปรับ15นะครับ แล้วก็บวกคีย์หนึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ตัวเองบวกคีย์หนึ่งเนาะ ต่อมาครับก็คือชี้ rear guard หนึ่งตัวครับตอนจบ turn ใบนั้นจะดีดขึ้นมือได้นะครับซึ่งก็คือตอนจบ turn เนี่ยบอร์ด Krysrain จะจบบอร์ดที่0ใบถ้าเกิด full combo นะ อ่ะแล้วก็ DY ครับเปลี่ยนจากเมื่อก่อนครับที่ยกบอร์ดทั้งหมดเป็น จะงัดกี่ตัวก็ได้ครับแล้ว call มือหนึ่งใบลงไป ทำให้ ตัวนั้นพลังกาชิเท่าตัว van เนาะ ซึ่งตรงนี้นะครับเทคมันจะต่างจากเมื่อก่อนนิดหน่อย ซึ่งเจ้าตัวนี้ถ้าเกิด ตัวใหม่เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ยกตัว boost ใช่ปะพลัง boost จะยังอยู่เนาะ นะครับประมาณนั้น ต่อมาเคสก็ เริ่มหลังหรือว่าเข้า turn ชาร์จ3จี้ครับเก็บมากสุดได้10จี้จะเจ็ดจัวหนึ่งได้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะโอเคหลายๆถามว่าทำไมผมถึงไม่ใช้เซตหน้าครับเพราะว่า list ผมใส่ เป็นตัวเพอร์ชิลซึ่งถ้าเกิดเราใช้เซตหน้าใช่ปะ ไอตอนขึ้นเกรด2อ่ะเราต้องเสีย1 soul ให้เซตหน้าเท่ากับว่ามันเหลือ1 soul เนาะซึ่งเท่ากับว่าถ้าเกิดเรามีเพอร์ชิลคู่ยูกะเราจะกดได้แค่อย่างเดียวซึ่งตัวนี้ผมไม่ชอบผมก็เลยใช้เป็นตัวนี้ซึ่งตัวนี้ก็มีข้อดีอยู่ตรงที่ว่าถ้าเกิดต้นเกมอ่ะเรามีเกรด1แล้วเราทิ้งไปเราก็สามารถชูมันขึ้นมาได้เลยเนาะก็เป็นข้อดีอยู่นิดนึงนะ ก็เลยใช้เป็นลายๆนี้นะครับซึ่งผมเป็นคนที่อยากกดทุกอย่างฮะไม่อยากเสียอย่างใดอย่างหนึ่งฮะโอเค โอเค ต่อมาครับมาที่ main deck ของเราเนาะ ก็ ใบแรกครับเป็นเลกาลิส ซึ่งเลกาลิสเนี่ย ผมมีในใจอยู่ 3 ใบ ซึ่งก็คือเจ้าตัวไฟเยอร์เลกาลิส2คิริโตะ3 เป็นทวินแคสนะครับ ซึ่งคือบางทีผมเล่นน่ะ แบบว่าบางอย่างมันขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง ผมก็หงุดหงิดเนาะก็เลยใช้เป็นไฟเยอร์เลกาลิสนะครับไฟเยอร์เลกาลิสเนี่ยบอกว่า สามารถรีมูฟตัวเองนะครับจากหลุมหรือมือก็ได้นะครับ ซึ่งไม่นับเป็นการเล่นคือใบมันอะเล่นไม่ได้นะครับเทคมันคือการสั่งใช้งานโดยการ move เนาะ เปิด top 5ครับเลือกใบหนึ่งถ้าเกิดเป็น glitter เอาขึ้นมือ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ใช่นะครับ แล้วเกรดไม่เกิน van สามารถ call ลงมาได้ หรือถ้าเกิดเราไม่เอาก็คือจั่วหนึ่งได้ครับ แต่ส่วนใหญ่จะมาเปิดกองหาของเนาะ ต่อมาครับเป็นคิดเลนร่างใหม่นะครับสามใบครับ เป็น Persona เนาะ ต่อมาครับเป็นPersona Shield นะครับ ตัวที่บอกว่า เวลาลง rear หรือว่าโดนทิ้ง เป็นค่า cost ride การ์ดจาก ride deck นะครับ ถ้าเกิด vanguard เราเป็นเกรด3ที่มีสัญลักษณ์ Persona หรือว่าโชว์ไล่เกรด3ที่มีสัญลักษณ์ Persona ก็ได้ เราสามารถได้เป็นตัวของ Persona Shield ได้ ซึ่งเทคล่างก็คือเวลาตีเกรด3มันจะไป 5,000 เนาะตัว Persona Shield นะครับ ก็เป็น Bit Order ที่ชื่อ10,000แล้วเวลาเราเล่นแล้วทำให้โควต้าเล่น bit turn นี้เป็น 2 ครั้งนะครับมากสุด แล้วก็ ถ้าเกิดฝั่งข้ามมีเคสอื่นนอกจาก Energy Generator ฮะ ตัวมันจะบวกอีก 5,000 เนาะแล้วก็เทคล่างก็คือมันไม่สามารถโดนทิ้งจากมือเป็นค่า cost ใน turn เราได้ แต่ turn ฝั่งข้ามก็ยังทิ้งเป็นค่า cost PG อะไรได้ตามปกติเนาะ สำหรับ Persona Shield นะครับ ประมาณนี้เนาะ ต่อมาครับเป็นสเตจา2ใบครับ เจ้านี่ก็ถ้าเกิดมันลงจากไหนก็ได้ นอกเหนือจาก text unit แล้ว turn นี้เราเล่น normal order turn นี้เนาะ สามารถ soul blast 1ครับ top 5 เลือกใบหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเป็น normal order ขึ้นมือได้ หรือว่าจะเป็นตัวของ unit เกรดไม่เกิน van สามารถ call ลงมาได้ครับ ต่อมาเทคล่างคือถ้าเกิดมันลงมาใน turn นี้ แล้วมันตี vanguard เกรด3ขึ้นไปเนาะสามารถ CB 1ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ตัวมันบวกเพิ่มอีก 10,000เนาะ ซึ่งส่วนใหญ่ผมเอามาใช้เทคบนเนาะนะครับเทคล่างก็มีใช้บ้างแต่ก็ไม่บ่อยนะครับ ต่อมาครับเป็นของเก่าเนาะซึ่งผมคิดว่าไม่ใส่ตัวอื่นก็ได้นะ Second G ครับ Second G ก็ เวลา เข้า guardian จากมือนะฮะหรือว่าโดนทิ้งเป็นค่า cost ride การ์ดจาก ride deck นะครับเราสามารถจ่าย 3G หรือ CB 1ก็ได้จั่วการ์ด1ใบ turn เพอร์ครับลงมาสามารถชี้บอร์ด1ตัวบวก5,000 ได้นะครับ ต่อมาครับ ถ้าเกิดใบนั้นที่ชี้เป็น rear ครับจบ turn เด้งขึ้นมือได้นะครับ ตรงนี้ ก็ประมาณนี้เนาะ ต่อมาครับเป็นของคู่ Nation ครับ ฟันเซต4ใบครับ ซึ่งตอนแรกผมเล่น3ใบเว้ย แล้วทีนี้ ผมรู้สึกว่าอยู่ๆมันก็หายไปเลยอ่ะผมก็เลยกลับมาใส่4ก็ได้วะ <laughs> โอเค ก็ฟันเซตเนี่ย เวลาโดนชี้เทคเพิ่มพลังจากคิดเลนนะครับ มันจะปัดคืน vanguard อีก10,000นะครับ แล้วก็ต่อมาเวลาตีนะครับ มันบอกว่าชี้บอร์ดกี่ตัวก็ได้ 3 ตัวบวก5,000 4 ตัวนะครับ จบ battle สามารถดีดบอร์ด1ใบขึ้นมือได้ ก็เป็นตัวที่ดีแล้วนะ เทคประมาณนี้ตี15ตั้งแต่ต้นเกมอะเนาะนะครับ ซึ่งตัวมันก็เป็นตัวหนึ่งที่แบก nation ระดับหนึ่งเลยนะ ซึ่งถามว่าถ้าเกิดผมมีบอร์ด4ใบพอดีเป๊ะใช่ปะ แล้วเราใช้ยูกะดีดฟันเซตขึ้นมือก่อนเทค ฟันเซตจะติดอยู่ไหมติดครับ เทคมัน run ไปแล้วนะฮะ คือเทคมันพร้อมใช้อะนะ ไม่ว่าตอนนั้นตอนจบ battle อะบอร์ดมันจะเหลือ3ตัวน้อยกว่าหรือว่าอะไรก็ตาม แต่ตอนนั้นที่เราชี้อะมันมีครบ4ไปแล้วเนาะ ก็ run ได้แต่ตอนนั้นแล้วนะฮะ ก็ไม่มีผลอะไรเนาะตรงนี้ ต่อมาครับเป็นตัวใหม่ครับ3ใบครับ เจ้านี่บอกว่า ลงมาครับถ้าเกิด vanguard เป็นคิดเลนเนาะ สามารถ soul charge 1ได้นะครับ หรือจะไม่ชาร์จก็ได้นะ หลังจากนั้นครับเลือกบอร์ด1ตัวนะครับ มันจะแจก 5,000 ได้ มันแจกใครก็ได้นะ van rear แจกได้หมดเลยนะครับ แล้วก็สามารถ CB ครับจั่วหนึ่งได้ หลังจากนั้นตัวมันจะบวก 5,000จนกว่าจะจบ turn เลยนะ โคตรเก่งนะครับ แล้วก็เทคล่าง ถ้าเกิดเราเล่น order turn นี้แล้ว vanguard เราเป็นคิดเลนเนาะ เราสามารถจ่าย 3G ครับ เลือกเกรด1 1ใบในหลุม ที่ไม่ใช่ PG ครับ ชุบขึ้นมาได้เว้ย โคตรเก่งนะ เทคนี้นะครับ ถือว่าเป็น triple rare ตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าคุ้มค่าครับตัวนี้ ต่อมาเป็น Aid Unit ครับ Aid Unit ครับบอกว่า เวลาลง rear guard ครับ นอกเหนือจากช่วง Battle Phase เนาะ เราสามารถ Energy Blast 3จั่วหนึ่งได้ ชี้บอร์ดหนึ่งตัวจบ turn ได้ขึ้นมือครับ เทคคล้ายๆคิดเลนตัวใหม่เนาะนะครับ แล้วก็เทคล่างคือ ถ้าเกิดมันตีเกรด3นะครับ บวก5,000 ครับ แต่ว่าถ้าเกิดมี unit ครับลงมาที่เป็น rear guard นะ2ตัวขึ้นไปใน turn นี้ มันจะปัดเพิ่มอีก 5,000 ก็คือ ตัวมันจะตี 20 ขั้นต่ำประมาณนี้ ซึ่งเราก็เอามาใช้ช่วยแฮได้เนาะ ซึ่ง patch ก่อนก่อนที่เราจะได้คิดเลนร่างใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้คิดเลนจบบอร์ดศูนย์ได้ตั้งแต่ patch ก่อนๆแล้วเนาะนะครับ ต่อมาเป็นไฮไฟครับ ตัวไฮไฟเนี่ยบอกว่าถ้าเกิด van มี DY ไม่ต้องจ่าย CB ครับ มันบอกว่าจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ หลังจากนั้นโชว์มือหนึ่งใบครับ ที่เกรดไม่เกิน van นะฮะ call ลงไปได้ ถ้าเกิด van เรามันเกรด3มันจะบวกอีก 5,000 และได้เทคคือ เวลามันออกจากบอร์ดโดยวิธีไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นลงทับ หรือว่าเป็นตัวของการยกก็ได้ มันจะแจกพลังให้เพื่อนได้ 5,000 ครับใบนี้ ก็ถือว่าเป็นใบหนึ่งที่เก่งนะครับ เก่งตั้งแต่ตอนอยู่กับลิเชียเฟลแล้วเนาะ แต่ว่าในลิเชียเฟลเนี่ยมันมีหลาย ๆ ใบเนี่ยที่แบบคือ resource อย่างเช่นมือเนี่ยให้เยอะมากๆ ซึ่งคิดเลนนะครับ อาจจะไม่เยอะเท่าตรงนั้นเนาะนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็น deck หนึ่งที่โอเคครับตรงนี้ โอเคต่อมาครับเป็น PG เนาะถ้าเกิดเรามือ1ใบหรือต่ำกว่าครับไม่ต้องทิ้งมือเป็นค่าคอ PG เนาะ อ่ะต่อมาครับเป็น เจ้าตัวทำ wave ของคิสเลนนะครับซึ่งตัวนี้ผมลองมาคิดๆดูนะผมว่ามันใส่3ได้เว้ยแต่ผมกลัวมันไม่ขึ้น turn แรก ผมก็เลยใส่4อยู่ มันบอกว่าเวลาคิสเลนตีเนาะสามารถ Energy Bar 3ครับจั่ว1ได้วิ่งเข้า soul หลังจากนั้นเลือก rear guard 1ตัวครับถ้าเกิดตัวนั้นเนี่ยยังไม่เคยลุกใน turn นี้และโดนชี้พลังจากเทคคิสเลนมันสามารถลุกขึ้นมาได้ซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะชี้เป็นคนนี้เนาะประมาณนั้น ต่อมาครับเป็น ยุยกะ3ใบ ยุยกะก็ถ้าเกิดมีคนลงคอลัมน์เดียวกับเขาแล้วฝั่งตรงข้ามเป็นเกียร์3ครับตัวมันจะบวก5,000 เทคล่างคือ เวลา boost rear guard สามารถ soul blast 1ครับจบ battle ดีตัวนั้นขึ้นมือได้ครับก็เป็น combo คู่กับคู่นี้เนาะ ต่อมาก็จะเป็นของที่ใส่อย่างละหนึ่งนะ นี่ครับ คนที่บอกว่า ถ้าเกิด rear guard เราโดนยกนะฮะ แล้ว รู้สึกว่า van เราเป็น mermaid มั้งถ้าจำไม่ผิดนะมันสามารถแจกพลัง 5,000 ในคนหนึ่งมันแจกได้ทั้ง van ทั้ง rear นะแต่ turn แรกส่วนใหญ่จะแจก rear ครับแล้วก็ turn หลังๆก็จะแจก van เนาะนะครับ ซึ่งเทคล่างคือเวลามันโดนยกสามารถเอาตัวมันกับการชื่อต่างกับมันอีกใบหนึ่งเข้า soul ได้ นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะจั่วคืนหนึ่งมั้งมันก็คือเปลี่ยน2 normal อ่ะเป็นการ์ด1ใบอ่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ผมไม่ใช้ถ้าเกิด soul มันไม่ขาดนะครับประมาณนี้ ต่อมาคนนี้ครับลงมาชี้บอร์ดหนึ่งตัวปัดหมื่นได้ก็เอามาปัดคิดเลนใน turn เพอนะ ถ้าเกิดได้กดนะครับซึ่งผมจะใส่ติดไว้ใบเดียวเนาะเพราะว่าไม่หวังใช้ขนาดนั้นเพราะว่าตอนแผ่นนี้เราก็จะมีเป็นตัวนี้ปัดพลังง่ายๆละ 5,000 เนาะ ก็ฟรีอยู่นะครับแล้วก็เป็นตัวตีได้ด้วย ต่อมาครับเป็น trigger ละ ก็จะเป็น heal ครับ over ก็ยังใช้เป็นใบนี้ ใช้เป็นวอลนัทได้นะ เพราะว่าแถบนี้เนี่ยเราจะมีฟอนเซตเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ ลุกรออยู่ถูกปะถ้าเกิดเราเช็คเช็ค over เราลงฟอนเซตอ่ะมันจะกลายเป็นว่ามันจะมี rear ข้างหนึ่งอ่ะ ตีออก100 ล้าน2คี2ทีแล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งที่เป็น DY เนาะเท่ากับว่าเราจะมีตัว2คีอ่ะตีไปถึง4ทีรวม van นะครับแต่ว่าเราต้องเช็คคีเช็ค over นะถ้าเกิด เช็คแค่คีผมว่ามันเฉยๆนะครับผมก็เลยยังใช้ใบนี้อยู่ ใบนี้ก็เก็บหลุมใบหนึ่ง ขึ้นมือแล้วก็ชี้คนหนึ่งบวกคีได้ครับก็ประมาณนั้นเนาะ โอเคต่อมาครับ ก็เป็นคีนะครับ8ใบ ซึ่งคีเนี่ยใช้คีธรรมดาก็ได้ไม่ต้องมีเทคอ่ะ ก็คีไม่เทคก็ boost เสร็จวิ่งเข้า soul ชี้ก็1 บวก 2,000ได้ครับต่อมาเป็น front ผมว่าใช้ front 20,000ก็ได้แต่ผม ก็เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างใช้ soul เปลืองนะกลัว soul ขาดนิดหน่อยก็ ใช้มาเป็น front soul นะครับก็เพราะว่าผมชอบใช้เพอร์ชิลด้วยแล้วนะ ก็ ไปที่บอกว่าเวลากาดเสร็จเข้า soul ครับ แต่จริงๆผมว่าไปใช้ front มี text ก็ได้นะไอตัว20,000อ่ะเออเพราะว่า soul ผมว่ามันก็ไม่ขาดเลยขนาดนั้นหรอกถ้าเกิดเราไม่กดแบบ กดไอตัวนี้ turn นะเออประมาณนั้นเนาะเพราะ turn หนึ่ง deck นี้มันก็ใช้ soul อยู่ที่ขั้นต่ำก็คือใบเดียวนะครับ แต่ถึงกดสเตจาด้วยอย่างมากก็2ใบแล้วมันมีตัวเติม soul เป็นเจ้านี่เนาะแล้วยังมีเจ้านี่ soul charge อีกนะครับผมว่ามันพอเนาะแต่ผมใส่มาเผื่อไว้ละกันเนาะนะครับโอเคก็ประมาณนี้สำหรับ list ผมนะฮะสิ่งที่ลดได้ก็คือลดเจ้านี่เหลือ3ได้ครับแล้วก็ ถอดเซคันจี้ไปใส่อย่างอื่นได้ครับประมาณนี้ เลกาลิกก็แล้วแต่ว่าจะใช้ไปไหนคิริโตะก็ได้คิริโตะก็ไม่แย่นะเพราะว่ามันจะชุบเกตได้เกิน van นะครับแต่ว่าเราก็มีตัวนี้ชุบอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ใบนั้นมัน free cost ด้วยนะ ข้อดีคือ free cost ไปแล้วตอนนี้มันผมเห็นราคามันก็ไม่แพงนะไม่แพงเท่าตอนออกเนาะ ค่อนข้างที่จะถูกนะครับผมว่าผมจะกดอยู่เหมือนกันนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดู combo ของ deck นี้กันเลยว่าผมจะมาแบบนี้ เล่นยังไงนะครับแต่จริงๆผมว่ามันเพิ่ม per shield ได้นิดนึงเนาะ ถ้าเกิดอยากเพิ่มนะครับอ่ะประมาณนี้โอเคงั้นไปดูกันเลยครับสำหรับ Krysrain ใน patch ใหม่นะครับที่ได้ร่างใหม่แล้วนะครับ art ก็ถือว่าค่อนข้างดีกว่าตัวเก่านะ โอเคครับก็ คลิปนี้จะเป็น Krysrain เนาะ นะครับโอเค ผมขออนุญาตสับกองสักครู่ฮะ ก็ deck นี้ก็จากที่เล่นมา พึ่งบอร์ดระดับหนึ่งนะฮะ จั่ว5ครับโอเค มือนี้เหรอ3เก็ต <laughs> โอเคไม่เป็นไรขึ้นมาก็ไม่เป็นไร ถือว่าไปกะได้อยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> โอเคไม่เป็นไรฮะ โอเค เริ่มก่อนเนาะนะครับดีสุด โอเคครับก็เดี๋ยวผมขอหยิบไลน์แป๊บนึงเนาะ ก็ อันนี้เราจั่วแล้วเนาะทิ้งยูกะ นะครับแล้วก็ ride เป็นมันชื่ออะไรไม่รู้นะฮะ ชุบยูกะตรงนี้ แล้วก็แปะเคลสนะครับ เริ่มก่อน0 energy นะครับ turn end นะครับ เขาจะตีมาคิไม่ใช่คิPG turn ผมจั่วหนึ่ง นะฮะแล้วก็มือนี้ทิ้งเลยดี เลือกยากว่ะ เอาจริงไหมเลือกยาก แต่ว่าคนนี้ดีสุด ทิ้งเลยฮะ Ride เป็นอควาครับ เข้า turn ชาร์จ3 Energy ครับ แล้วก็ ลงฮะ ลงฮะ โอเค ตีครับ 10,000 vanguard เช็ค heal trigger ครับ พลังนี่นะครับ heal ต่อมา เลนนี้ตีออกที่ 18 ครับ ผมว่าขยับออกมานั้นเนาะ โอเค เลนนี้ตีที่ 18,000 ครับ แล้วก็ skill ชี้บอร์ด4ตัวครับ 23 ตีเสร็จนะ กดใครก่อนก็ได้ กดยุยกะครับ งัดฟันเซตขึ้นมือ ฟันเซตจบไอ turn งัดคนนี้ขึ้นมือครับ ก็ประมาณนี้ turn นี้นะ ก็ take dam มาครับ 1 ครับ สมมติได้มา2 damage แล้วกันเนาะ จั่ว1โอเค จั่วสเตจขึ้นมา แต่ว่าเราไม่มีออเดอร์ถูกปะงั้นถือสเตจไว้ก่อนทิ้ง heal trigger ครับ ride โอเค ต่อมา skill ตัวของอควาก่อน top 5ครับ เอาเลยดีไซเคิลจีหรือเอทได้ทั้งคู่นะ แต่เอทรู้สึกว่า turn นี้จะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ปะเพราะว่า พอๆกันปะพอๆกันแต่ผมว่าเป็นเอทดีกว่าโอเคครับ ต่อมานะครับ คอฟันเซตตรงนี้ คิดแบบจริงๆมันไม่ต้องคิดเยอะเนาะ ก็คือคอตัวนี้ตรงนี้ จ่าย3 energy ครับ ตัวมันปัด 5,000 ครับ แล้วก็ชี้ฟันเซตจบ turn เด้งขึ้นมือได้นะครับ จั่วหนึ่งโอเค จั่วคลิไม่แย่ skill เป็นของคิดเลยครับ CB1 ต่อมาชี้บอร์ดกี่ตัวก็ได้นะครับ ถ้าเกิดทั้งหมดชื่อต่าง 4 ตัวได้2เทค 5 ตัวได้ทุกเทคนะครับ ก็เทคแรกก่อน ก็ energy charge 1ไม่ใช่ energy charge 1 energy charge 3 นะครับ หลังจากนั้นจั่วการ์ด1ใบครับ ต่อมาชี้คนหนึ่งบวก15 ก็ชี้คนนี้นะฮะ ซึ่งคนนี้ก็จะชี้ van คือ 10,000 เนาะนะครับ ประมาณนี้ ตัวเองบวกคีย์1แล้วก็อีกเทคนึงก็คือชี้บอร์ด1ตัวจบ turn นี้ขึ้นมือครับ ชี้ยูกะนะครับ โอเค ถึงบอร์ดนี้มันจะไม่ perfect มาก เพราะว่าเราจะไม่มีไอตัวเกณฑ์หนึ่งที่มันปัดพลังเนาะแต่ก็ไม่เป็นไร แต่จริงๆ ถ้าเกิดมีไอตัวเนี้ยต้นเกมมี2 CB มันจะจั่วได้ด้วยนะ แต่ว่าผมทิ้งมาแล้วนะ ผมไม่อยากทิ้งอย่างอื่นนะฮะ ก็เล่นเป็นบอร์ดนี้นะครับ โอเค ก็จริงๆก็ battle ได้เลยนะ แค่นี้นะครับ ตีขยับนิดนึงเนาะ เลนนี้จะเป็นที่ 15 8,023 ครับ vanguard ต่อมาฟันเซตจะออกที่25 ชี้บอร์ด4ตัวนะครับ ก็30นะฮะ30ต่อมาจบ battle งัดขึ้นมือครับ คิสเลนตีครับ29วันกลับ นะครับต่อมา skill เจ้าตัวนี้จ่าย3 energy ครับ เข้า soul เลือกไอตัวที่โดนชี้พลังโดยคิดเลนครับลุก นะครับแล้วก็ จั่วกัน1ใบโอเค29 2คีวันกาครับอันนี้ เช็คเป็นตัวชุบ ไฟไม่ใช่ไฟไฮฮะไฮไฟนะครับโอเค ต่อมาข้างนี้จะตีออกที่มักกี้เท่าไหร่นะ25 30 35 43มันกลับ43นะ จบไปท่านครับ skill ฟันเซต งัดใบนี้ ขึ้นมือได้ turn end ครับ เจ้าตัวนี้นะครับจะโดนงัดจากเทคเจ้าตัว ชื่ออะไรนะเอยูนิตนะครับจบ turn โดนงัดโดยคิดเองครับ โอเคประมาณนี้ สำหรับ turn นี้นะ ก็ turn หน้าก็ไม่มีอะไรเนาะ มือเราก็ถือของดีค่อนข้างเยอะฮะก็ปาไปบ้างก็ได้ PG ครับ PG ทิ้ง ไฮไฟ <laughs> นึกชื่ออยู่นะฮะ ต่อมาครับเป็นฮิล เป็นคินะครับแล้วก็ take มาสัก2 damage ก็ได้ครับ ประมาณนี้ turn ผมครับจั่วหนึ่ง เข้า turn มาชาร์จ3 Energy ครับ Persona อะไรครับ จั่วกันหนึ่งใบ โอเคจั่วเป็นไฮไฟเนาะ ตรงนี้เราก็จะ call ยูกะทิ้งก่อนหนึ่งตัวนะครับ ต่อมา กดไฮไฟในหลุมครับ โดยการรีมูฟตัวเอง vanguard มี DY skill free cost ครับ ก็จั่วกันหนึ่งใบครับ จั่ว PG เนาะ โอเค call เป็น เจ้าตัวนี้มาครับเจ้าตัวนี้บอกว่า เวลาโดน call ลงมานะ vanguard มันคิดเล่นสามารถ soul charge หนึ่งได้ผมเลือกที่จะไม่ชาร์จครับแล้วก็ชี้บอลตัวบวก5,000ได้ชี้ vanguard ชี้ vanguard เลยนะครับบวกอีก5,000เนาะ ทีนี้ สามารถ CB ให้เอาพลัง 5,000 ได้เอามาก็ได้นะครับ CB 1ประมาณนี้ ต่อมาครับยังไม่จบนะครับ ตอนนี้เนี่ย เราอยากได้เป็นตัวทำเว็บจาก soul เนี่ยออกมานะครับ ซึ่งวิธีที่ง่ายที่สุดนะ คือ turn นี้เรากดยูกะแต่ turn นี้เรากดเอ็ดเนาะ call เป็นสเตจาครับ skill สเตจาครับ soul blast 1 top 5ใบ เจอแล้ว โอเค top สเตจาครับ call ประมาณนี้ แล้วก็เจ้าตัวนี้เทค ที่ CB แล้ว บวก 5,000 ตัวเองจะเอาไม่เอาก็ได้แล้วแต่เนาะแต่ตรงนี้ผมขออนุญาตไม่กดแล้วกันเนาะ โอเคแล้วก็ skill ตัวเองครับตรงนี้ สามารถจ่าย3 Energy ครับ ถ้าเกิดเราเล่น Order turn นี้ก็คือเราเล่นไฮไฟไปแล้วเนาะ สามารถชุบเกณฑ์หนึ่งตัวนะครับที่ไม่ใช่ PG ได้ชุบเจ้านี่มาซึ่งจะต้องไม่มีตัวเองบนบอร์ดเลยนะ ถึงจะชุบได้ก็คือต้องไม่มีเจ้าตัวเกณฑ์หนึ่งมันเนี้ยบนบอร์ดถึงจะชุบได้นะ โอเคประมาณนี้เนาะ ซึ่งถ้าเกิดใครไม่มีไฮไฟก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงเนาะแต่อาจจะใช้ออเดอร์อื่นแทนได้นะครับ แต่ออเดอร์เกมเนชั่นนี้ส่วนใหญ่จะใช้ CB เนาะประมาณนั้น ต่อมาก็ ถ้าเอาคุ้มๆเลยนะ ถ้าเกิดเอาคุ้มๆเลยนะ ชี้หมื่นเหมือนกับ คอเป็นฟันเซตตรงนี้นะครับแล้วก็ turn นี้ ก็กด CB ของคิดเลนครับ CB 1ชี้บอร์ดกี่ตัวก็ได้นะครับ ก็ชี้15,000คนนี้คนนี้โยนคืนหมื่นนะครับแล้วก็บวกคีย์ตัวเอง แล้วก็ท้า3จี้ โจกัน1ใบโอเคโจเป็น second จี้นะ ประมาณนี้ ซึ่งเจ้าตัวนี้ผมไม่ได้กดเทคเจ้าตัว ของตัวเองเนาะที่ CB แล้วเอา มือ1ใบแล้วตัวเองบวก5,000นะซึ่งตัวนี้มันก็จะออกที่20บวกจากไฮไฟเป็น25เนาะ ต่อนี้ก็จะเป็น33พอดีนะครับประมาณนั้น ซึ่งก็คือต้องขอ front กับ5,000นะ แต่จะกดก็ได้แหละแต่ผมชอบเหลือบาร์ไว้เนาะ นะครับตรงนี้ก็ประมาณนี้ turn นี้นะ ก็ลุยนะฮะ33 vanguard นะครับ wave แรก ต่อมาครับ ฟันเซตจะออกที่20 35เนาะ40 vanguard ชี้บอร์ด4ตัวเหมือนเดิมนะฮะ ตีเสร็จนะครับงัดคนนี้ขึ้นมือได้ เทคเกิดพร้อมกัน2เทคคือเทคไฮไฟที่มอบให้เจ้าตัวนี้แจก 5,000 ให้คนหนึ่งแจกคิดเลนครับ ต่อมา skill เจ้าตัวนี้เวลา rear guard ตัวอื่นโดนงัดนะครับ เราสามารถชี้ 5,000 คนหนึ่งได้ชี้คิดเลนครับอีกรอบหนึ่ง ซึ่งตอนนี้คิดเลนเราจะโดนชี้ไปทั้งหมด3ที นะครับจากเจ้าตัวนี้ไฮไฟแล้วก็เทคเจ้าตัวเกียร์2ตัวนี้ตอนที่ลงมาในช่วง main phase เนาะนะครับ ก็ประมาณนี้ ต่อมาครับ vanguard ตีครับ อันนี้มันจะเป็น23 33 38 48ครับ 56,000 vanguard skill คนนี้จ่าย 3G ครับ วิ่งเข้า soul จั่วกัน1ใบจั่วอะไร ลุกฟันเซตขึ้นมา โอเคประมาณนี้เนาะ ก็ได้เลย critical trigger ครับสมมุติเขา4 dam เนี่ยถ้า4 dam ผมจะคีข้างนี้พลัง van นะครับ คีฟันเซตพลัง vanguard ครับ เช็คครับไม่มีเนาะ โอเคดีวัน skill งัดบอร์ดกี่ตัวก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่งัดนะครับ ขอคนนี้ออกมาใจ3จี้ครับชี้บอร์ดตัวหนึ่งบวก 5,000 ถ้าเกิดเป็น rear จบ turn ขึ้นมือก็ชี้คนนี้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้เนาะ ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะซึ่งเจ้าตัวนี้ก็จะลงมาเป็นหนึ่งผมนับใหม่ก่อนผมลืม23 38 48 56,000 56,000นะครับ 56,000 2คีย์ก่อนนะครับ ประมาณนี้ ข้างนี้ก็จะเป็น ประเด็นนะมันใช่56ไหมมันต้อง66ปะ มันน่าจะต้อง66,000ปะเพราะว่าเราเช็คคีย์หนึ่งแล้วเราขี่ข้างพลังแวนเนาะ66,000ฟันเซตเนี่ยเทคที่บวก 5,000 เนี่ยมันบวกหนึ่งกว่าจะจบ turn นะซึ่งตรงนี้ก็หมายความว่าตัวฟันเซตเนี่ย รอบแรกมันตีเท่าไหร่นะ35บวก 5,000 มัน40รอบ2จะบิดเป็น 45,000 ครับ 45,000 ต่อกับ13เนาะ58,000นะครับ58,000 2ขีเหมือนกันเพราะว่าผมโดนคีเรียเนาะพลัง vanguard นะครับ ซึ่ง พอจบ battle ใช่ไหม skill ฟันเซตครับ มันก็ จะดีดคนนี้กลับขึ้นมือซึ่งเทคตัวนี้ผมจะไม่ใช้ แล้วก็ต่อมาคือเทคยูกะเนาะ ก็ soul blast หนึ่งอะไรก็ได้ก็ soul blast เป็นตัวเกณฑ์หนึ่งก็ได้ โอเคแล้วก็ดีดฟันเซตขึ้นมือครับ turn end เทคคิดเรียนที่ชี้ยูกะครับขึ้นมือครับเทคตัวนี้ที่ชี้ตัวเองครับขึ้นมือครับประมาณนี้ ก็สำหรับผมนะคือ deck มัน คือบางทีอ่ะผมเล่นตอนแรกผมเล่น list แรกใช่ปะคือแบบผมหาฟันเซตไม่เจอผมหายูกะไม่เจอแต่ก็พอเปลี่ยนมาเป็น list นี้ผมก็โอเคขึ้นนะ ก็เปลี่ยนมาประมาณ 3-4 list ได้นะครับกว่าจะเจอ deck ที่เข้ากับตัวเองเนาะนะครับก็ประมาณนี้สำหรับ คิดเลนในคลิปนี้เนาะนะครับ ก็ คิดว่าโอเคขึ้นนะครับ ผมชอบ DY ตรงที่มันจะยกกี่ตัวก็ได้นะ แล้วมันทำให้แบบว่าเรามี5 wave แบบการันตีจากเจ้าตัวเกณฑ์หนึ่งตัวนี้ด้วยนะครับก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับซึ่ง list นี้มันจะมีใบหนึ่งที่ผมไม่มีนะก็คือ ไอตัวเกตหนึ่งจากบล็อก DZLBG01 ที่มันบอกว่าถ้าเกิดมี unit ลงมาใน turn นี้ ตัวมันจะปัดหมื่นอ่ะ ตัวนั้นจะ boost 18ทำให้เลนกลางแม่งโคตรแรงนะฮะแต่ผมไม่เปิดบล็อกนั้นนะผมก็เลยไม่มีซึ่งถามว่ามันมีตัวแทนไหม ก็จะมีไอตัว07ที่ออกบล็อกอาร์ติซาเรียครับที่มันบอกว่า บวก 5,000 ให้ unit ตัวอื่นนะครับที่อยู่ในคอลัมน์เดียวกับมัน แต่ว่าตอนนั้นคืออย่างมากรวมมัน 8,000 อ่ะมันก็ได้13ใช่ปะมันไม่แรงเท่าไอตัวบล็อก01ที่ว่ามันแจก 10,000 เลยทำให้13กับ18มันก็ห่างกัน 5,000 แต่ซึ่งตัวผมก็เลยมองว่าถ้าเกิดเราไม่มีก็ไม่เป็นไรใช้เป็นคนนี้แทนก็ได้เพราะคนนี้ก็ ชี้พลังต้นเกมได้ ตั้งแต่ขึ้น 3 แรกนะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าเกิดเป็น turn แรกเราก็คงจะชี้ให้ฟันเซตแบกพลังถูกปะแต่ถ้าเกิดเป็น turn ที่2เนี่ยเราจะชี้ให้คิเรนแบกพลังเนาะ ซึ่งก็เป็นตัวเรื่องที่ดีครับ ก็เลยใส่ติดมาไว้1ใบให้สเตจาเป็นคนค้นให้นะครับ ก็ถือว่า ดวงดีระดับหนึ่งเพราะว่าใส่มาใบเดียวแต่ว่าได้ใช้เกือบทุกเกมนะฮะถ้าเกิดมันเปิดเจอนะประมาณนั้นนะครับ ก็ คิดเลนก็คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะฮะโอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ